สูง7 ชั้น นะแล้วก็ถูกเผาทุบทำลายไปนาลันทานี่ถูกเผาอยู่3 เดือน ถูกเผาอยู่3 เดือน ในคราวครั้งนั้นท่านโมฮัมหมัดอิกเทียซินจีนำทหารมา200 นาย นะ ยกทัพมาจากอ่าวเบงกอลเลยนะ เข้ามาสู่แคว้นมคธ
อิสลาม
เมื่อมาถึงแล้วเนี่ย มาเห็นพระนั่งกันเป็นกลุ่มๆ ก็ไล่ฟันพระเลยนะที่หนีตายก็หนีไปอยู่หลังหลวงพ่อองค์ดำหนีออกไปทางหลวงพ่อองค์ดำก็รอดชีวิต ที่หนีไม่ทันก็ตาย ถูกฆ่าถูกฟันโดยกองทัพอิสลาม
ไม่มีอาวุธเลย
ล้มหายตายจากกันที่ นับไม่ถ้วน ท่านพระทั้งหลายนะที่รอดชีวิตไปก็ นะสามารถนำตำราไปได้คนละเล็กคนละน้อย หนีไปอยู่เมืองอื่น หนีอยู่ไปเมืองอื่นฉะนั้นตรงนี้จึงถูกทอดทิ้งยาวนาน สมัยมหาลัยแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองนะ พระราชาในยุคต่างๆให้ความอุปถัมภ์สนับสนุนมหาวิทยาลัยแห่งนี้โดย200ตำบลรอบมหาวิทยาลัยนาลันทาเนี่ย พระราชาจะไม่เก็บส่วยจะไม่เก็บภาษี ให้นำภาษีนั้นมาทำนุบำรุงมหาลัยแห่งนี้ เพราะ พระเจ้าอยู่หัวในยุคนั้นเป็นเลื่อมใสในพุทธศาสนา สนับสนุนในการศึกษาพระพุทธศาสนานะครับนั้นอยู่ต่อมานะการเมืองการปกครองมันอ่อนแอกษัตริย์ไม่เข้มแข็งเนี่ย แล้วก็ มีการเมืองเข้ามาสอดแทรกแล้วก็ มีการ เขาเรียกว่าบุกทำลาย นะแล้วก็มหาลัยก็ล่มสลาย นะไม่มีความสมัครสมานสามัคคีกันในหมู่คณะ ฉะนั้นมหาลัยแห่งนี้ก็ ผุพังทลายไป มหาลัยแห่งนี้ตั้งอยู่ครอบบ้านของท่านพระสารีบุตรเดี๋ยวเราจะไปดูสถูปพระสารีบุตรนะ สารีบุตรสถานที่สารีบุตรเกิดสถานที่สารีบุตรนิพพานอยู่ตรงนู้น
यहाँ मिल जाएगा, हम लोग नालंदा में मिल जाएगा।
เดี๋ยวจะเข้าพาไปดูห้องเรียนห้องนอนห้องครัวห้องเก็บ พืชพันธุ์ธัญญาหารของมหาลัยแห่งนี้เขาอยู่กันยังไงนะขอเจริญพร